รากหญ้าคาตะไคร้หรือว่าหัวคิงไข่ใบเตยต้มดื่มเป็นประจำล้างไตดีบำรุงไตเยี่ยมป้องกันนิ่วสุดยอดบ้านหมุนวิ่งเวียนน้ำในหูบ่ทอกันโรคกระเพาะน้ำนมราชสีตากแห้งต้มดื่มเด้อบ่เชื่อลองเบิ่งริดสีดวงดากแพ้หมากกูดเพียงแค่เอาบักโกดมาครึ่งมาครึ่งพอให้น้ำที่ผิวมันออกยัดใส่รูก้นหรือรูทวารนั่งทับไว้ สามถึงห้า นาทีบ่เกิน สามสี่ มื้อหัวริดสีดวงฟอนอนบ่หลับหลับยากหลับยากคาแกหั่นต้มดื่มเป็นประจำเน้นเป็นประจำและต่อเนื่องหลับดีคักขนาดซอดแก้งโคโลเหี่ยวหยัดเหี่ยวหยอดดึงเหี่ยวบ่มีหูรูดเบิ้งรากหญ้าขาหัวหญ้าแหวหมูสองอย่างต้มดื่มบ่โดนเสาแท้เหี่ยวหยัดเหี่ยวหยอด
ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดค่ะ กินสดวันละใบ ลดความดันสูง ลดความดันสูง
หายเป็นปิดทิมต้นครอบจักรวาลเอารากต้มดื่มพิษกระบูนพิษสำแดงหายเป็นปิดทิมตุ๊กแกจิ้งจกใบหูเสือ ใส่ห้อยไว้เปิดอาดลาดเปิดอาดลาด
รากผักโขมหนาม รากผักโขมหนาม ต้มดื่มแทนน้ำ เรื่องตกขาวหายไปแน่นอน
ขจัดกินปากกินเหล้ากินบุหรี่ดีคักใบหมากสีดายำโลดยำโลดมิดอิงติ้งหูอื้อหูเป็นน้ำหนวกเจ็บปวดในบั้งหูใบผักเสียนผีขยี้ยัดใส่หูสองสามทีหายอีหลี